ไปไหน มันจะหล่นไหมล่ะ ที่ที่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ
มันมีกระแสน้ำ
ฮะ
มันพัดมา
มันจะพัดลูกไปไกลนะ มันไกลมากนะลูกมันแรงน้ำแรงไหมล่ะ ป๊าป๊ามันแรงอยู่นะ เอ้ยป๊าป๊าไม่กลัวมันจะมีตัวอะไรมาไหมล่ะ ฮะ น้ำมาจากไหนเนี่ย เอ้ยมันจะโดนโทรศัพท์พระ ถ่ายรูปไหมล่ะ ฮะถ่ายรูปไหม
เจ็บครับ
จะถ่ายรูปไหม
อ่าตรงนี้
ถ่ายตรงไหน
หนูหา หนูเจ็บเท้า
ไหนถ่ายตรงไหน
ตรงนี้
เอาถ่ายยังไงเอาท่าไหน เอาท่าไหน เอาท่าไหน
สาม
เอาเอาเลยเอา โอ้โหโดนป๊าป๊าแล้วเว้ย เอาเอาแบบไหน โอ้โห เอาแบบนั้นเหรอ เอาให้เห็นน้ำด้วยไหมล่ะ โอเคเอาหนึ่งสองสาม เฮ้ยโดนป๊าป๊า พอยัง
ไหน
พอแล้วมั้ง
ถ่ายได้ยัง
ถ่ายได้แล้ว
ไหน
พอแล้วไปดูที่บ้าน
ฮะ
ดูที่บ้าน
ไม่เอา
ดูที่บ้านป้าไปดูที่บ้านเถอะ
ไม่เอา